ครับพี่บาบูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
พอใจไหมครับหลุยส์ฟานกาลครับ
ก็พอใจฮะ ถ้าดูจากตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดณขณะนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยแฟนแมนยูเขาอาจจะอยากได้คนอื่นมากกว่า เพราะว่าฟานกัลเนี่ยโอเคอาจจะโปรไฟล์ดีแต่
ค่ะ
ข้อเสียคืออายุค่อนข้างที่จะเยอะคือ
อืม
ตอนนี้เขา62แล้ว
ครับ
คือแฟนแมนยูเนี่ยอาจจะอยากได้เป็น เจอร์เก้นคล็อปอาจจะได้เป๊ปกวาร์ดิโอลาแต่ในความเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยที่จะได้สองคนนี้มา
แต่เซอร์เล็กหรือว่าเปเยกินี่ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ
คือเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาเริ่มงานกับแมนยูตั้งแต่40เศษๆฮะ
ครับ
แล้วก็ทำยาวมาคือถ้ามันเริ่ม62เนี่ยแสดงว่าอายุใช้งานเนี่ยน้อยมาก
อืม
คืออายุใช้งานเนี่ยน้อยเพราะอย่างเจอร์เก้นคล็อปอย่าง กวาร์ดิโอลาเนี่ยเขาเพิ่งอายุ40เศษๆเท่านั้นเอง อย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยย้อนกลับไปก็เขาก็ทำตอน 45ฮะ
ครับ คือกลัวว่าอาจจะไฟอาจจะน้อยน้อยกว่าตอนที่ฟานกาลหนุ่มๆกว่านี้ด้วย
ถูกต้อง ไฟก็อาจจะน้อยแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกาย นะฮะเรื่องของอายุใช้งานเรื่องตรงนี้ก็สำคัญครับ
อันนี้เป็นความกังวลแล้วด้านบวกอะครับมีอะไรที่มาคนนี้มาแล้วก็
ก็ถ้าด้านบวกเนี่ยมันค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันเพราะว่าอย่างหลุยส์ฟานกัลเนี่ยถ้าเรา ดูจากประวัติเขาเนี่ยการันตีความสำเร็จนะครับเพราะว่าทีมที่เขาเคยคุมทีมไม่ว่าจะเป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิก หรือแม้แต่ทีมเล็กๆในฮอลแลนด์อย่างอาเซอักมาเนี่ยเขาการันตีแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศนั้นทุกทีมที่เขาคุมทีม
อืม
ครับ
นะนี่คือแง่บวกหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนแมนยูเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายใจอย่างหนึ่งคือ ดูจากโปรไฟล์เนี่ยการันตีแชมป์การันตีความสำเร็จระดับหนึ่ง ส่วนที่สองคือหลุยส์ฟานกัลเนี่ย เป็นคนที่มีจุดเด่นในเรื่องการสร้างดาวรุ่ง ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ค่ะ
คือย้อนกลับไปสมัยที่อยู่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเนี่ยย้อนกลับไปปี 95 พาอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเนี่ยคว้าแชมป์ ยูโรเปียนคัพหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย
ครับ
ทีมชุดนั้นเนี่ยดาวรุ่งหมดเลย นะคือถ้าไล่ชื่อมานี่แฟนบอลจำได้หมดเลยนะฮะคือไม่ว่าจะเป็น เอ็ดการ์ดดาวิดคาเลนซีดอฟนะมาร์คโอเวอร์มาเดนิสเบิร์กแคมป์
แพทริกไคเวิร์ดนะฮะ
ยาลีลิทมาเน่น เอ็นวันโกคานูแพทริกไคเวิร์ดเนี่ยเขาสร้างมาหมดเลย
เออ ครับ
คือสร้างจากที่แบบว่าเด็กอาแจ็คแบบจากใครก็ไม่รู้เนี่ยกลายเป็นนักเตะระดับชาติระดับทวีปกลายเป็นแล้วก็บางคนก็กลายเป็นระดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ย น่าสนใจเพราะว่ามันหลักการเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคยทำก็คือ ใช้วิธีสร้างมากกว่าซื้อ
ครับผมพี่บอบูเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วตอนที่ตั้งเดวิดมอยส์ใหม่ๆผมไปสัมภาษณ์นะเป็นคนแรกๆเลยนะที่แสดงความไม่ไว้วางใจตั้งแต่ตอนนั้นนะพี่จำได้ใช่ไหมครับเปิดหน้าคุย
ครับผม จำได้ฮะจำได้
โอ้โหแล้วผ่านมาปีหนึ่งเดวิดมอยส์หลุดจากตำแหน่งจริงๆ เอามองไปข้างหน้าอีกหนึ่งปีพี่ว่าถ้าฟานกาลมานะถ้าทุกอย่างไม่โชคร้ายมากแมนยูไนเต็ดจะประมาณไหนครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คือตอนเนี้ยแฟนแมนยูก็เริ่มตั้งเป้าแล้วว่าพอฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานมันค่อนข้างที่แย่กว่าที่คาดคิดไปเยอะเลยนะ คือพอ พอเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปเนี่ยทุกคนไม่คิดถึงแชมป์นะคือเข้าใจว่าโอเคมันอยู่ในยุคช่วงรอยต่อคือเดวิดมอยเข้ามาแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าจะหลุดจาก4อันดับแรก
ครับ
อืม
แล้วก็หลุดไม่ใช่4อันดับแรกหลุดกระเด็นมาถึงอันดับที่7ก็คือไม่มีใครคาดคิด พอหลุยส์ฟานกัลมาเนี่ยนะครับสิ่งที่จะตามมาตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นแง่บวกคือหลุยส์ฟานกัลค่อนข้างที่จะเป็นโค้ชที่มีบารมีมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีนักเตะใน control เนี่ยเยอะเพราะว่าเขาเป็นโค้ชทีมชาติฮอลแลนด์ด้วย
ครับ
นะหนึ่งคือนักเตะเก่าของเขาเนี่ยอาจจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นโทมัสมุลเลอร์สมัยที่เขาไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกหรือนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์อย่างอาร์เยนร็อบเบนซึ่งตอนนี้วันนี้ก็มีข่าวมานะครับคือตรงเนี้ยคือแมนยูเนี่ยต้องเขาเรียกว่าต้องสร้างทีมใหม่เพราะว่าไอ้ทีมชุดเก่าเนี่ยโทษเดวิดมอยก็ได้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้นักเตะที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยทำให้ได้แชมป์สมัยที่20เนี่ยมันก็เริ่มโรยลาเริ่มหมดสภาพไปหลายคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องซื้อใหม่นะครับ แต่ผมยังเชื่อว่าเป้าจริงๆของแฟนแมนยูเนี่ยยังไม่ถึงขนาดที่ว่าโอ้โหโลภมากขนาดถึงเอาแชมป์เลยก็น่าจะประมาณว่ากลับไปอยู่ในสี่อันดับแรกกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ก่อนคือปีหน้าก็ยังแบบตั้งเป้าไว้แบบเบาๆก่อนอย่าเพิ่งไปตั้งมากเพราะว่า ถ้าพลาดไปแล้วไม่ได้คงจะผิดหวังมากอีกนะ
อืมครับผมก็ top four ไว้ก่อน
ครับ
ครับผมพี่โบบูมีนักเตะสักสามคนไหมครับที่ขอหน่อยแล้วกันสามคนนี้มาเนี่ยน่าจะทำให้ทีมปึกขึ้นนะครับ
เอาแบบที่เป็นไปได้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เอาแบบที่เป็นไปได้ก็อย่างที่เป็นข่าวฮะก็ น่าจะเป็นพวกโทนี่โคลสพวก แมททูเมลเพราะว่าหลังตอนนี้ต้องแก้ใหม่หมดเลยเพราะว่า ลีโอเฟอร์ดินานด์กับเนมายาวิดิชเนี่ยอำลาไปทั้งคู่
ครับ
เนี่ยก็มีลุคชอที่น่าจะได้แน่ๆนะอย่างกองกลางก็มีเควินสตุตมันตอนมันเนี่ยของโรม่าเป็นลูกทีมของเขาด้วยเป็นลูกทีมชาติฮอลแลนด์ของเขาด้วยแล้วก็
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็คือเอดิสันคาวานี่ที่เป็นข่าว นี่ก็คือที่มีความเป็นไปได้นะฮะ
อืม
อืมครับผมก็ต้องรอติดตามต่อไปขอบคุณพี่บู
ครับ มาโคลอยส์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ของดอร์ทมุนด์อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างนี่ยากอยู่แต่พอเป็นหลุยส์ฟานกัลเนี่ยโอเคมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้มากกว่าตอนเป็นเดวิดมอยนะ
เออ อืมช่วยได้เยอะเลยนะฮะมีประสบการณ์ทั้งเยอรมันทั้งสเปน
ช่วยได้เยอะเพราะว่า คือนักบอลเนี่ยเวลาเขาจะย้ายเนี่ยเขาต้อง ดูว่าโค้ชเป็นใคร
อืมค่ะ
ถ้าโค้ชไม่มีฝีมือเขาย้ายมาแล้วเขาไม่ได้แชมป์เขาไม่ประสบความสำเร็จเขาตัวเขาก็แย่เองเนี่ย อันนี้ถ้าเขามาถ้าโค้ชเนี่ยมีบารมีมากพอก็การันตีความสำเร็จได้เนี่ยนักเตะก็มีกำลังใจที่จะย้ายมามากขึ้น
อืม อืมครับผม
อยากจะย้ายมามากขึ้น
อืมครับฟังเสียงก็สดใสนะครับพี่บู
ครับ <laughs> สดใสครับ
นะฮะครับผมขอบคุณมากครับรบกวนเวลา
ครับ
ขอบคุณค่
นอนเที่ยงคืนดึ
ผม
ะ
กดื่นฮะ
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ